กราบสวัสดี FC สุภูสุคนทุกท่านนะครับมื้อนี้มาพบพ้อกับไอ้กะทิลอยฟ้านะครับผมมา
ครับ
นี่นะครับผมมื้อนี้มัดเด็ดไอที่ตัวใดก็ไอ้
บ่ไรวังสันติสุขสิไลผาย
นี่มัดเด็ดไอ้กะทินะครับ วังสันติสุขมัดเดียวแคนๆครับ
เขียน
เหลือไว้แต่เกิบนะครับ
เพิ่นเพิ่นนี่หัวปีเก่งเพิ่นนี่
เก่งอะเนาะ
มวยก่อนเวลา
เมื่อยก่อนเวลานะครับ เอาจริงเหรอ
จริงมันมันปีนไปปีนมาอยู่เว้ย
<laughs> อันนี้อันนี้ดีต้นนะครับผมนี่นะครับ มัดเด็ดไอกะทินะครับ ผมวังสันติสุขนะครับ
มันว่าก่อนมันมันเคยมันเคยคุยกันอยู่แต่ก่อนว่า
เดี๋ยว เออเออวางไง
ก่อนสิต้ม
เออ
คนทั่วไปต้มคนรอบข้างก่อนมันว่า
<laughs> แก้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมไปขึ้นแล้ว เดี๋ยวเฮามาจัง ปิดท้ายว่าสัมภาษณ์ไอที่ใหม่นะครับมัดเด็ดไอที่เอ่อสีหวานเจี๊ยบหรือสีคมปานหน่องนะครับมารอลุ้นกันต่อไปครับ วังสันติสุขนะครับผม
บ่ว่าแต่แกปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีนี้
มัดเด็ดไอ้กะทินะครับมื้อเช้านี้ไปถามไอ้กะทิเด็ดบางใดก็บอกว่าบ่ไล่วังสันติสุขสิไล่บางใดนะครับผม
ทั้งปี นะครับ สิบสี่สิบเลขกำกับ
สิบสี่สิบนะครับรอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับวังสันติสุขครับ
จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ไปไปได้ไปได้
ไปโกยโกยไปโกยไปก่อน
ไปได้ไปไปไป ไปได้เสยเหอะ โตเตโตเตไป
ที่นี่เลย
ดูนะครับแลนวนเลยนะครับ อาจารย์สร้างนะครับ ดูนะครับ
หนุ่มกทม ขยับเลยนะครับขยับเลยท่าน
โกยเพื่อนรักของไอ้กะทินะครับมาเด็ดไอ้กะทิสิเป็นยังไงโปรดติดตามครับสว่างสันติสุขไอ้สังเวียนป่าสดนะ
นะ
ครับเนียนๆครับลุงหลอดมันหมานน้ำกันครับมันหมานน้ำกัน
ครับผม มันมาน้ำกันนะครับผม สุดยอดนะครับผมดีนะครับผม
ครับเบาดีนะครับเบาดี
เอาดีนะครับผม
เราไม่ต้องมี
เป็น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 
กับชนะนะครับ
อาจารย์มาเป็นมาเป็น
เบอร์เลขสี่ร้อยเลย
เฮ้ย
เอื้องอยู่ใสเอื้องอยู่ใส เอื้องมาได้ลง
บ่ได้ลง โอ้ยเสียดายเด้บัดนี้อึ้งใครบ่ได้เล่น
ครับผม
มื้อเช้าลุงหลอดเดินเข้ามาก็มาขอมัดเด็ดไอทีบอกบ่ไล่ว่างสันติสุขสิไล่บ้างใดนะครับ ตอนนี้นะครับผม สดใสซับซ่ามากๆเลยนะครับมัดเด็ดไอ้กะทินะครับ
พี่น้องแฟนพันธุ์แท้นะครับ มื้อเช้านี่บอกคำเดียวบ่ไล่วังสิไล่ไผ
เอ้ย มีมีหลักฐานพร้อมนะครับลุงหลอดถ่ายคลิปไว้แล้วนะครับของไอ้ที สุดยอดดีหลีนะครับผม
อะไรว่างอะไร
นี่นะครับโอ้ลุงหลอดถ่ายไป บนไลวังไลไพเลยครับผม อ่าสีผ่านไปหวานเจี๊ยบนะครับผม
เป็นคือคิว
คนยืน
เอ้ยยะ
ก้อนสองก้อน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 
ปุ๋ย
เสียวขึ้นดีเลย เสียกูกำลังผลิตอยู่เลยเดี๋ยวกูมาให้มึงอีก
ไปไปแน่ตามสัญญาในวันที่สี่คิวแรกคิวแรก
โอเคโอเคครับโอเคครับ
แม่นขึ้นดีแน่คิวแรก ครับ เวลาครับตามลงมา ตึง สามร้อยเก้าสิบห้า
หวานเจี๊ยบนะครับผมบัตรเดทไอกะทิเขาครับปังเดียวเมื่อบ้านเลยนะครับสำหรับลุงหลอดเมื่อบ้านแล้วนะครับผมบ่แม่นหมานะครับเบิร์ดตั้งแต่ก่อนหนาโกยเพื่อนรักแล้ว <laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ